โอเค วันนี้ที่จะคุยกันนะครับ ก็คือว่ามีแฟนๆถามมาเยอะมาก แล้วก็ถามอะไรคำถามว่า คุณบัณฑิต audio เยอะมากเลย ฟังอันไหนก่อนดีอ่ะฟังอันไหนเริ่มก่อนดี คนก็ พวก ทีมงานของผมนะครับ ไปเปิดบูธหรือไปรับคอมเมนต์จาก Facebook หรือจากที่ไหนก็ตามจาก Line แอด ก็มาบอกผมบอกว่าเนี่ย คนถามเสมอเลยบอกว่า มี จะฟังชุดไหนก่อนดี audio ชุดไหนก่อนดีนะครับ โอเคเราเริ่มก่อนเลย อันนี้มีคนดูอยู่เปล่าเนี่ย
มีค่ะ
<laughs>
200 กว่าแล้วค่ะคน
เข้ามา 200กว่าคนแล้วค่ะ
โอเค
เข้ามาค่ะ
เราจะได้รู้ว่าเราไม่ได้พูดอยู่คนเดียว <laughs> โอเค นี่ก่อน เพิ่งออกใหม่เลยเล่มนี้ บอกได้เลยนะครับ ว่าเจ๋งมากๆ เล่มชื่อว่าร้อยเล่มเปลี่ยนโลกเป็นหนังสือที่ผมรักที่สุดเลย เป็นหนังสือที่ รวม100เล่มที่ ผมอ่านมาหลายเล่มเนี่ยอ่านมา อ่านแล้วก็อ่านอีกอ่านแล้วก็อ่านอีกนะครับ มันปรับสมองของผมมันปรับจิตของผมมันทำให้ผมเนี่ย หนึ่งรักการอ่านแล้วสองพัฒนาตัวเองนะครับ จนเป็นคนระดับโลกได้ไงเป็น conductor ระดับโลกได้เนี่ย ติดหนี้หนังสือพวกนี้นะครับ100เล่มแล้วผมย่อสรุปให้ทีมงานย่อสรุปมาผมเลือก100เล่มมาว่าเล่มไหนที่มันเจ๋งที่สุดเลย แล้วก็มีวางแผนต่อนะครับคือว่านอกจาก100เล่มย่อมาในนี้แล้วเนี่ยเรามีแผนที่จะ ทำเป็นโปรเจกต์ย่อเป็น audio 100 ซีดีเลยเจ๋งไหม100 ซีดี มีเล่มแรกออกมาแล้วนะครับเป็น audio นี่เดี๋ยวโชว์ให้ดู ในนี้คือมีสารบัญนะครับสารบัญ100เล่มอย่างเจ๋งๆแบบนี้ แล้วก็ สารบัญเป็น100เล่มแล้วในดูหน้าแรก หน้าที่สองหน้าที่สาม มีเป็นร้อย ดูเปิดไม่จบนะครับมีเป็นร้อยเล่มโคตรคุ้มเสร็จแล้วเล่มแรกผมเอาจำเพาะเจาะจงเอาเล่มนี้ไว้เล่มแรกเพราะมันเจ๋งมากๆ The Secret of the Ages นะครับที่เอาแปลว่า ความลับของทุกยุคทุกสมัยหนังสือเล่มนี้คนที่ชอบกฎแรงดูดนะจะอ่านแล้วจะชอบสุดๆผมให้แบมมาช่วยทำ audio ชุดนี้แบมเป็นคนสรุปแล้วก็ แปลเองสรุปเองย่อเอง พูดเองตัดต่อเอง ทำเองหมดทุกอย่างนะครับยกเว้นยกซีดีมาขาย <laughs> อันนั้นทีมงานผมทำให้
อืม
ก็เลยทำออกมาเป็นชุดนี้ชื่อว่าความลับนะครับความลับ แห่งจักรวาลนะครับรูปของแบมสวยๆอยู่นี่นะครับใครสั่งตอนนี้ก็จะได้ ลายเซ็นของแบมด้วยนะครับ แล้วก็มีรูปสวยๆของแบมทั้งรูปหล่อๆของผมนะครับอยู่หน้าปก โอเค สำหรับคนที่มีคำถามเข้ามาว่า อ๋อลืมบอกไปว่าหนังสือเล่มนี้มีแล้ว ที่ช็อปบัณฑิตนะครับช็อปบัณฑิต bundit.org/shop นะครับสั่งได้ตรงได้เลยทีมงานผมก็รอแพ็คอยู่ทุกวัน แล้วเขาก็พยายามแพ็คให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเร็วได้ตอบโจทย์ลูกค้าลูกค้ามีอะไรถามมาหมด แล้วก็เวลาถ้ามีคำถามอะไรสามารถติดต่อทีมงานได้เลยนะครับไม่ต้องมาด่าผม <laughs> ด่าทีมงาน
มีบอกว่าซื้อในเว็บ bundit.org ราคาถูกกว่าที่อื่นแถมส่งฟรี EMS ด้วยไม่ต้องเสียเวลาขับรถไปร้านหนังสือ
อ๋อ
ผมจะบอกให้เดี๋ยวนี้ จะฝากบอกแฟนๆทุกคนเลยนะครับว่าเทรนด์ของโลกมีสอนไปเลยไหนๆเจอกันละสอนเลย แนวโน้มของโลกคือขายออนไลน์ คุณ เริ่มคิดตรงนี้ได้นะครับถ้ายังไม่มีผมแนะนำเลยว่า โอ้โหมันตลาดออนไลน์ของผมเนี่ยโตร้านออนไลน์ของผมเนี่ยโตเร็วมากเป็นหลายร้อยเปอร์เซ็นต์ต่อปีอ่ะโอ้โหมันน่าทึ่งสุดๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยแล้วในไลฟ์สไตล์ของคนรุ่นใหม่เขาจะไม่มีเวลาไปนั่งหาในร้านหนังสือแล้วไอ้ร้านหนังสือเนี่ยมันไม่ค่อย perfect อ่ะมันแบบเดี๋ยวก็หามีบ้างไม่มีบ้างอะไรบ้างของมันก็ไม่รู้อ่ะแต่มันไม่มีทางหนังสือร้านหนังสือนี่ไม่มีทางเก็บหนังสือได้ไม่ถึง1 ส่วน 1000ของโลกอ่ะเข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะให้มีไปหาแล้วเจอหนังสือเนี่ยโอ้โหยากสุดๆนะครับเพราะฉะนั้นสั่งออนไลน์เลยจบนะครับโอเค ถ้าจะให้ผมแนะนำนะครับ top choice ของคนที่พอเริ่มฟัง audio ของผม top choice นะครับนี่ yes เจ้านาย yes เจ้านายแผ่นนี้ yes เจ้านายหมายความว่าอะไร yes เจ้านายคือเรา yes เจ้านายไม่ใช่เราเป็นคนบอกนะครับกับคนอื่นนะครับว่า yes เจ้านายเขาสั่งไม่ใช่ จะในตัวเรามียักษ์ใหญ่ ที่เรียกว่าจิตใต้สำนึกมันจะรับคำสั่งเราทุกอย่างแล้วไม่ว่าเราจะบอกอะไรมันจะบอกว่า yes เจ้านายแผ่นนี้แบบมันสุดๆผมบอกเลยว่ามันเป็นแผ่นที่ masterpiece ของผมนะครับแผ่นนี้ทุกคน ควรจะมีติดบ้านไว้มันจะเปลี่ยนชีวิตคุณเลยนะครับ มีอะไรอีก top choice อีกอันหนึ่งคือ พลังดึงดูดนี่อันนี้ก็ขายดีมากพลังดึงดูดนะครับ หลายคนเอาไปฟังแล้วก็เปลี่ยนชีวิตของเขาเลยมันเกี่ยวกับเรื่องกฎแรงดึงดูดซึ่งเป็นกฎวิทยาศาสตร์นะครับทุกคนอยู่ภายใต้กฎนี้ไม่ว่าคุณจะชอบมันหรือไม่ก็ตาม ไม่ว่าคุณจะ รู้มันหรือไม่ก็ตามทุกคนอยู่ภายใต้กฎนี้หมดนะครับเรียนรู้ไว้กฎแรงดึงดูดเปลี่ยนชีวิตคุณแน่นอน โอเคมีอะไรอีก สำหรับนี่อันนี้เจ๋งมากๆหาตัวเองให้เจอ หาตัวเองให้เจอนะครับ ปัญหาของคนสมัยนี้นะผมรู้เลยว่ามีปัญหาอย่างนี้เยอะมากเขาหา passion หาตัว
แต่นี่ขอบคุณที่มี
ขอบคุณที่มาดีแต่
โอ้ <laughs> ปกมันเหมือนเป็นสีฟ้าๆเหมือนกันขอโทษที ไหนวะอ๋อ หาตัวเองให้เจอ นี่เจอแล้วอันนี้นะครับ วิชาที่สำคัญที่สุดในชีวิตของคุณ ไม่มีสอนในโรงเรียนเป็นไปได้ไงวิชาแบบนี้แล้วคุณฟังอันนี้นะครับคุณจะ ได้ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับการหาตัวเองให้เจอถ้าคุณพูดง่ายๆคือ self knowledge อริสโตเติลบอกว่าอะไร know yourself รู้จักตัวคุณเองสิ่งนี้คุณเกิดมาในโลกนี้ครั้งหนึ่งเนี่ยคุณต้องรู้จักตัวคุณเองบางคนความรู้ท่วมหัวความรู้ท่วมหัวแต่ไม่รู้จักตัวเขาเองนะครับเรื่องนี้วิชาที่สำคัญที่สุดในชีวิตและอันนี้เนี่ยผมว่า มันเป็นสุดยอดของ masterpiece ของผมแล้ววันตอนที่พูดเนี่ยโอ้โหแบบอินมากๆเลยแล้วมีอันนึงที่ ลุงที่ฟังอยู่นะครับที่เป็นทีมหนึ่งในทีมงานบอกว่าอันนี้มันเจ๋งสุดยอดเลยแล้วผมก็พูดอย่างนั้นจริงๆ ขอบคุณที่หวังดีแต่นี่ชีวิตฉันครับอันเนี้ยเป็นการที่
หลุดออกจากกรงขังเลยค่ะ
เปิดปลดปล่อยอิสระชีวิตของคุณเพราะว่าคนส่วนใหญ่มีกรอบความคิดจากคนอื่นแล้วไปเป็นเหยื่อคนอื่นแล้วคุณเบียดคนอื่นแล้วมันเสียยังไงเพราะคุณไม่มีอิสระอยู่ในชีวิตของคุณคุณจะไปคิดว่าตัวเองเห็นแก่ตัวหรือเปล่าคุณไปรู้สึกผิดกับเรื่องที่ไม่ควรต้องรู้สึกผิดแล้วมันทำให้คุณบินไม่ได้นี่แหละมันจะปลดปล่อยความคิดของคุณที่มันอยู่ในกรงอ่ะ ผมนะตอนอายุ14-15อ่านหนังสือ ที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ อ่านหนังสือฝรั่งนะ เสร็จ อ่านเสร็จก็ เข้าใจเลยว่าเฮ้ย ถ้าเราไปอยู่ในภายใต้ความคิดของคนอื่นไปเป็นเหยื่อความคิดของคนอื่นนี่เราไม่มีทางรุ่งอ่ะ ผมการันตีเลยว่าชุดนี้ช่วยคุณได้ หลายคนอยู่ในสภาพนี้โดยไม่รู้ตัวนะครับแล้วคุณจะแบบบินสูงขึ้นทันทีเลยแค่เปลี่ยนความคิดนิดเดียวจริงไหมลุง
จริงค่ะเหมือนหน้าปกที่อาจารย์มีปีกอยู่ข้างหลังเลยค่ะอันนี้นะคะตั้งแต่ฟังอันนี้ไปแล้วคิดเที่ยงคิดเที่ยงคือรู้ทุกอย่างตามความเป็นจริงนะคะอันนี้ตั้งแต่นั้นชีวิตเปลี่ยนบินขึ้นสูงจากที่โนเนมนะคะกลายเป็นหลุดน่ะหลุดคือเข้าใจความคิดที่ถูกต้องแบบที่เป็นความคิดสากลของโลกแล้วสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีอิสระเหมือนปลดล็อกเลยค่ะแล้วก็ เริ่มจริงๆเริ่มสร้างรายได้ด้วยตัวเองแบบ6 หลัก 7 หลักจากแผ่นนี้นะ
เหรอว้าว
ใช่ค่ะคือพอมันคิดถูกคิดเป็นแล้วมันไม่ต้องฟังเสียงใครแล้วเมื่อนั้นแหละเรามีอิสรภาพที่จะเป็นตัวเองอย่างเต็มที่แล้วในตัวเราก็มีพลังดั่ง
ใช่
พระเจ้าอย่างที่อาจารย์สอนจริงๆแผ่นนี้รักที่สุด
<laughs>
ค่ะ
มีคนบอกว่าสุดยอดเลยแผ่นนี้ค่ะอาจารย์อินมากเลยแผ่นนี้ให้แรงบันดาลใจสุดๆตื่นเต้นมากเปลี่ยนจริงๆ
อ่า
ค่ะ
ใช่ใช่
แล้วก็มีคนที่ยังไม่เคยฟังบอกว่าอยากฟังขอบคุณที่หวังดีแต่นี่ชีวิตฉัน
มันเจ๋งมากๆบอกได้เลยว่าคุณฟังแล้วนะข้อมูลแบบนี้ไม่มีในเมืองไทยด้วยไม่มีใครสอนกันนะข้อมูลแบบนี้คือ บางทีเนี่ยบางทีความรู้ในเมืองไทยมันจมนิดหน่อย สอนกันเองอยู่ในนี้กันเองแต่ว่าเมื่อคุณได้ความรู้แบบนี้คุณแบบติดปีกอะมันถึงได้เข้าใจว่าอ๋อทำไมฝรั่งบางคนมันเก่งขนาดนี้วะเพราะมันไม่มีไอ้กรอบความคิดบ้าๆแบบนี้บางทีนะครับเพราะฉะนั้นลองดูลองเอาไปฟังแผ่นนี้ดู
อาจารย์คะแฟนๆบอกว่าอยากได้แบบฟังในมือถือได้เลยอะค่ะ
อ๋อมีแล้วนะครับมีแล้วนะ วันพรุ่งนี้นะครับข่าวดีข่าวดี พรุ่งนี้เนี่ยผมจะ launch คือเราได้มีการทำ audio iAudio ที่เรียกว่า iAudio นะครับ คือ ฟังจ่ายฟังสั่งปุ๊บก็ฟังปั๊บเลยบนมือถือได้ทันทีนะครับเรามีอย่างนั้นมานานละมาประมาณได้ประมาณ 2-3 เดือนละมันเริ่ม test run ได้โอเคแล้วนะครับพรุ่งนี้ จะเป็นวันแรกพรุ่งนี้เย็นจะเป็นวันแรกที่ผม launch ใหม่เลยคราวนี้ สั่งปุ๊บได้ปั๊บแบบจริงๆเลยไม่ต้องไปลง Facebook แล้วเป็นลงเข้าเว็บไซต์ของผมเองเลยนะครับนึกถึง Udemy ของฝรั่ง Udemy เรียนออนไลน์อ่ะแล้วก็ คุณไม่ต้องไปซีดีแล้วฟังจากมือถือเลยมือถือผมอยู่ไหน ไม่รู้สมมตินี่เป็นมือถือแล้วกันผมว่าฟัง สั่งปุ๊บฟังจากมือถือตรงนี้เลยไม่ต้องมีเครื่องอะไรทั้งสิ้นนะครับสมมติว่านี่เป็นมือถือนะครับคุณสั่งตอนนี้ปุ๊บ ฟังจากลำโพงนี้เลยหรือว่าใส่หูฟังเวลาคุณออกกำลังกายนะครับ ฟังแล้วไม่ต้องมีเครื่องเล่นซีดีอะไรให้มันเสียเวลาแล้วไม่ต้องมีการส่งไปรษณีย์ไม่ต้องนั่งไป ร้าน ไม่ต้องนั่งไปร้าน ขายหนังสือขายซีดีทั้งหลายแหละฟังตรงนี้เลยง่ายสุดๆนะครับแล้วก็ ช่วงแรกก็จะเป็นช่วงโปรโมชั่นก็จะมีส่วนลดที่พิเศษกว่านะครับในช่วงแรกๆโอเค ชุดไหนอีกชุดไหนที่น่าฟัง
ซื้อหลายชุดเลยค่ะอยากได้ลายเซ็นอาจารย์บัณฑิตต้องเขียนโน้ตมา
เขียนมาเลยนะครับส่งมาอยากได้ลายเซ็นผมนะครับผมเซ็นให้ทุกชุดที่เขียนมาบอกโน้ตมานะครับกับให้กับทีมงานบอกว่า อยากได้ลายเซ็นคุณบัณฑิตค่ะอยากได้ลายเซ็นคุณบัณฑิตครับ ทีมงานก็จะแกะก็เรื่อยๆแล้วก็มากองให้ผมเซ็นทุกวันนะครับผมมานั่งเซ็น <laughs> แต่ว่าก็ยินดีทำให้กับแฟนๆทุกคนนะครับผมก็ไม่ได้ถือว่าเป็นงานไม่ได้ถือคือ ชิวๆอ่ะสนุกๆอ่ะมันไม่ได้ เหนื่อยอะไรมากมายแล้วเราทำให้เพราะความรักแฟนๆทุกคนอยากจะให้ทุกคนได้ของดีๆไปอยากจะให้ทุกคนได้มีความประทับใจนะครับ โอเคมีชุดไหนที่มันเจ๋งนี่ เมื่อวานนี้นะครับ ผมมี2ชุดที่ ถ้าใครแบบไม่รู้อะไร อยากจะเริ่มเลยเรื่องความสำเร็จนี่ตั้งเป้าให้เร้าใจกับ ไหนวะ ตั้งเป้าใหญ่
นี่ค่ะตั้งเป้าใหญ่อาจารย์ถืออยู่ค่ะ
อ๋อตั้งเป้าใหญ่ให้ไฟลุกอันนี้ เนี่ยเมื่อวานนี้นะครับมีคนไลน์มาบอก เขาบอกว่าเขาทำรายได้เป็นหลักล้านล้านหรือหลายล้านก็ไม่รู้แหละแล้วก็ ลูกน้อง ก็เอาไปใช้ไปแบบเขาซื้อให้ลูกน้องด้วยลูกน้องก็ฟังกันใหญ่เลยจนทั้งบริษัทของเขาเนี่ยรุ่งเรืองแบบทำรายได้มหาศาลเพราะแผ่นนี้เลยเขาบอกเขาฟังหลายรอบมากเขาเขียนมาขอบคุณผม ผมแนะนำเลยนะครับชุดนี้ตั้งเป้าใหญ่ให้ไฟลุกแล้วไฟคุณจะรู้จริงมันเป็นวิธีการตั้งเป้าที่เหนือชั้นนะครับ
อืม
ผมตั้งเป้ามาทั้งชีวิตผมรู้ว่าอะไร work อะไรไม่ work แล้วทำไมแล้วปัญหาของคนส่วนใหญ่คืออะไร คุณอย่า ไปนั่งคลำทางเองพูดง่ายๆอย่านั่งไปทั้งทำคำทางเอง แล้วก็มานั่งลองผิดลองถูกเองเสียเวลาเอาเรียนรู้จากผมดีกว่าผมสรุปมาให้เรียบร้อยผมรู้ว่าอันนี้ใช่เอาไปใช้เลยจบไม่ต้องมานั่งคิดใหม่คุณเอาเวลาไปคิดเรื่องอื่นเวลาไปคิดที่แบบขยับโลกไปข้างหน้าที่มันเจ๋งกว่านี้นะครับเก่งกว่าผมก็ทำได้ผมเชื่อว่าคุณทุกคนเนี่ยฟังผมไปเยอะๆอีกหน่อยคุณเก่งกว่าผมได้นะครับประหยัดเวลาไปเยอะเลยนะครับ พอยังเหนื่อยละ <laughs> มีอะไรมีใครถามอะไรคอมเมนต์มาได้เลยชักเหนื่อยแล้ว จะไปนอนแล้ว
งั้นขอปิดท้ายด้วย box set ได้ไหมคะสักหนึ่ง box set
box set เอาชุดใหม่เลยดีกว่าชุดใหม่ ผมจะบอกว่า box set เนี่ย ทุกแฟนๆทุกคนนะครับ มาบอกว่ามันเจ๋งสุดๆเขาชอบทุก box set box set มันเริ่มตั้งแต่ Law of Success นะครับรุ่นนี้ขายดีมาก Law of Success มี10แผ่นนะครับคุณกฎแห่งกฎ17สัจธรรมแห่งความสำเร็จนะครับตอนแรกก็ทำออกมาไม่รู้จะ มีคน อยากได้หรือเปล่าแต่ทำออกมากลายเป็น popular สุดๆนะครับก็ตามมาด้วย Law of Riches กฎแห่งความมั่งคั่ง Inner Power นะครับอันนี้มี DVD ด้วยเป็นสัมมนาด้วยนะครับเป็นภาพด้วยเป็นเสียงด้วยนะครับ แล้วก็ Laws of Universe ชุดนี้ขายดีสุดๆกฎแห่งจักรวาลกฎแห่งจักรวาลนี่แบบคนสั่งเข้ามาตลอดเวลานะครับชุดนี้คนถึงได้รู้เนี่ยว่าคนไทยชอบกฎแรงดึงดูดมากเลยแล้วก็เป็นเรื่องที่ดีด้วยเพราะกฎแรงดึงดูดคือกฎแห่งวิทยาศาสตร์มันไม่งมงายมันไม่ใช่ศาสตร์จอมปลอมเหมือนกับที่คุณเห็นบ่อยๆในทาง ในตามสื่อในเล่นในเมืองไทยเนี่ยมีเยอะแยะหมดศาสตร์จอมปลอมแต่กฎแรงดึงดูดผมการันตีด้วยชื่อเสียงเลยนะครับว่ามันเป็นวิทยาศาสตร์นะครับแล้วชุดนี้เจ๋งสุด โอเคล่าสุดก็คือ Billion Dollar Secrets 77 เคล็ดลับปัญญา 5,000 ล้านนะครับ ชุดนี้เนี่ยดูปกก็รู้ว่ามันเรียกว่าจะ billion dollar ผมรวบรวมข้อมูลที่ เป็นไอเดียคุณสามารถไปทำเงินได้เลย อันนี้เน้นเรื่องการไอเดียสมัยใหม่ไอเดียแบบศตวรรษที่21นะครับศตวรรษสมัยเนี้ยแล้วมันเป็น มันก้าวหน้ากว่าเมืองไทยตอนนี้นิดหนึ่งหมายความว่าคุณหยิบเอาไอเดียไปแล้วคุณไปได้ก่อนคนอื่นนะพูดง่ายๆคุณเอาชนะคนอื่นนะเพราะว่ามันยังมาไม่ถึงเมืองไทยแต่ถึงมาแน่นอนนะครับนี่แหละ Billion Dollar Secrets
Box set แต่ละอันเนื้อหาซ้ำกันไหมคะ
ผมจะบอกเลยนะครับเรื่องนี้เป็น promise ของแบรนด์บัณฑิต promise แปลว่าอะไรเป็นคำสัญญาของแบรนด์ของผม นั่นคือ แต่ box set แต่ละอันต้องเนื้อหาไม่เหมือนกันนะครับ ทุกอย่างไม่ใช่ box set อย่างเดียวเนื้อหาใน CD ใน audio ทุกอย่างต้องเนื้อหาไม่เหมือนกัน ผมให้ทีมงานเช็คเลยผมซีเรียสขนาดที่ว่าทีมงานต้องเช็ค มีทีมงานเช็คว่าตรงนี้เนื้อหาไม่ถ้าเหมือนกันปุ๊บตัดเลย เพราะอะไรเพราะว่า ถ้าแฟนๆรู้ว่าผมเนี่ยเอาเนื้อหาเก่ามารีไซเคิล เขาจะไม่ตามผมละ ผมเข้าใจเรื่องนี้แล้วผมนี่เป็นคำสัญญาของผมที่ให้ถ้ามีการพูดเรื่องเดิมเรื่องไอเดียบางอย่างที่มันคล้ายของเดิมแต่มันจะต้องมีมุมใหม่ๆมียกตัวอย่างใหม่ๆมีการขยายความเพิ่มมีพูดง่ายๆมันไม่มีการซ้ำ 100% นะครับผมเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมระวังมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งการันตีจาก audio ของผมนะครับคือการันตีคำนี้ฟรีบวกกำไร ฟรีบวกกำไรนั่นคือทุก audio เนี่ย คุณต้องผู้ซื้อต้องรู้สึกเหมือนได้ฟรี บวกกำไรถ้าเขาเอาไปใช้นะถ้าคุณเอาไปใช้เอาเนื้อหาไปใช้เนี่ย คุณเอาไปทำเงินได้มากกว่า ค่าลงทุนกับสื่อความรู้พวกนี้นะครับ คุณอย่าลืมว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์บอกการลงทุนที่ได้ผลได้เปรียบหรือได้กำไรมากที่สุดในโลกก็คือการลงทุนกับความรู้นะครับเพราะฉะนั้นสื่อของผมทุกอันต้องการันตีว่าฟรีบวกกำไรถ้าไม่ใช่ฟรีบวกกำไรคุณเอามาคืนได้เลยคืนตังค์ให้ไม่มีถามคำถามสักคำผมบอกทุกน้องทุกคนในออฟฟิศบอกว่าถ้ามีใคร อยากจะคืนเอาไปฟังแล้วไม่พอใจไม่ชอบไม่อะไรเสียผมการันตีบอกคืนเงินไปเลยเราไม่อยากได้นะครับเราอยากจะให้คุณได้ฟรีบวกกำไร
ตอนนี้ค่ะอาจารย์หลายๆคนโพสต์มาถามเรื่องiAudio Book หลายคนมากเลย จะสั่งซื้อได้เมื่อไหร่ ยังไงพร้อมแล้ว พรุ่งนี้ต้องสั่งแบบไหนบ้าง
พรุ่งนี้นะครับ 6 โมงเย็นพรุ่งนี้ 6 โมงเย็นเราเจอกันผมจะให้ท่านผมจะตั้ง บอกทีมงานของเราทุกคนบอกว่าพรุ่งนี้ 6 โมงเย็นให้เริ่มเปิดขาย iAudio นะครับแล้วก็จะมี instruction หรือ มีวิธีการใช้อย่างง่ายดายอย่างชัดเจน ถ้ามีโอกาสผมจะ ทำวิดีโอสอนด้วยนะครับแต่อันนี้ยังไม่ promise <laughs> เอาเป็นว่าจะต้องมี instruction หรือมีวิธีการ ให้มันง่ายๆที่สุดอะผมไม่ชอบอะไรยุ่งยากผมรู้ว่าคนสมัยนี้ไม่อยากจะยุ่งยากอะไรทั้งสิ้นนะครับเราจะต้องทำให้ทุกอย่างง่ายที่สุดรับบัตรเครดิตแล้วก็ โหลดปุ๊บมันไม่ต้องมีขั้นตอนยุ่งยากอะไรมากมายฟังได้เลยนะครับ
แล้วฟังซ้ำๆได้ไหมคะ
ฟังซ้ำๆได้แน่นอนนะครับฟังซ้ำๆมากี่รอบก็ได้
อืม
มันเป็นของคุณน่ะมันเป็นของคุณเลยคุณจะซื้ออันนี้ไปก็เหมือนกับคุณได้ ไฟล์ดิจิตอลไปนะครับได้ไฟล์ดิจิตอลไปฟังกี่รอบก็ได้แล้วก็ไม่มีข้อเสี่ยงของ การที่เป็นซีดีเป็นรอยขูดขีดฟังไม่ได้แล้วกระตุกโน่นกระตุกนี่นะมันน่ารำคาญ เอาเป็นไฟล์ดิจิตอลไปแล้วกันแต่ว่า มีอย่างเดียวที่ทำไม่ได้คือแชร์ไม่ได้
อืม
<laughs> นะครับ ก็ มีคำถามอะไรไหมครับผมจะไปละเหนื่อยละ
ก็ <laughs> iAudio นะคะ มีคำถามว่าฟังทาง Android ได้ไหมได้หมดเลยนะคะ Android iPhone iPad
ได้ครับใช่ได้
โน้ตบุ๊กทุกอย่างได้หมดเลย
อุปกรณ์ทุกอย่างได้หมดครับฟังบนนั้นได้หมดเลยเหมาะสำหรับคนที่ ไม่ค่อยชอบไม่มีเครื่องเล่นซีดีแล้วหรือว่าอยากจะ หรือว่าคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนี่ผมเจอบ่อยคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนี่อยากจะได้ผลงานของผมนะแต่บางทีค่าส่งมันเยอะมากเลยเพราะว่าส่ง box set นี้ก็หลายร้อยแล้วนะครับ บางทีค่าส่งไปต่างประเทศเยอรมนีเนี่ยสั่งมา 40,000 นะออเดอร์เดียวนะครับ 40,000 สั่งแล้วก็ค่าส่งไปประมาณ 3-4 พันอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีนะครับมี แล้วส่งมามีส่งมาจากอเมริกาอะไรเงี้ยแต่ต่อไปนี้เนี่ยเราไม่ต้องไปเสียเงินให้กับไปรษณีย์แล้วนะครับเราก็ไปเสียเงินไม่ใช่เราก็ประหยัดเงินตรงนั้นไปเลยเราก็ฟัง iAudio ไปเลยนะครับมันเป็นชีวิตที่ดีๆเลยนะครับเป็นชีวิตที่ดีแล้วก็ โอเค น่าจะมีแค่นี้นะครับจริงๆยังมีอีกเยอะแยะมากมายแต่ว่าพอดีผมเหนื่อยละ
ครั้งหน้า
<laughs> อยากไปนอนแล้วไปดูหน้าลูกเมียแล้วนะครับ แล้วก็ขอบคุณทีมงานขอบคุณลุงขอบคุณฮอนที่เป็นคนถ่ายให้นะครับแล้วก็เราก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับแล้วก็ขออวยพรให้ทุกคนเนี่ยเป็นแสงสว่างให้กับโลกนี้นะครับรักกันเยอะๆแล้วก็ช่วยกันทำนี่สำคัญช่วยกันสร้างประเทศนี้ให้เป็น มหาอำนาจทางเศรษฐกิจนะครับด้วยการอัปเกรดสมองของคุณเองสวัสดีครับ